นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลาฟังธรรม ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนั้น ให้เราฝึกหัด นั่งให้ได้ คือว่าเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตา นึกบริกรรมภาวนาพุทโธรวมจิตใจเข้าไปภายใน การนึกการเจริญเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็คือว่าเราระลึกถึงท่านผู้ดีวิเศษละกิเลสพร้อมทางวาสนา เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง บำเพ็ญโพธิญาณมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นับว่าเป็นผู้มีความภาคความเพียรความพยายาม อันพระพุทธเจ้าก็ดีพระ ปัจเจกพุทธเจ้าก็ตามพระสาวกทั้งหลาย หลักที่บำเพ็ญปฏิบัติมา ตั้งแต่เกิดมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในการบำเพ็ญบุญบารมีนั้น ก็บำเพ็ญอยู่ในหลัก สิบข้อ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ปัญญาบารมี หนังสือปัญญาบารมี คือเมื่อผู้ปฏิบัติในสี่ข้อได้ดี พาให้เกิดปัญญามีปัญญา พาให้เกิดความเฉลียวฉลาดความสามารถอาถรรพ์ ในการที่จะทำความเพียรละกิเลสออกจากจิตใจ ของตนได้ ท่านจึงให้ชื่อว่าปัญญาบารมี เป็นเหตุการณ์ให้เกิดปัญญา อันบารมีสิบข้อ แต่ละข้อมันอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงสุด เรียกว่าทานบารมีทานอุปปารมีทานปรมัตถบารมี หลักใหญ่ๆก็คือว่าการ ให้การบริจาค ฝึกหัดจิตใจให้เป็นผู้เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน ให้ถึงบุคประโยชน์บุคคลผู้อื่น เรียกว่าทาน การให้การบริจาค ศีล การรักษากายวาจา ศีลนั้นก็คือว่าหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด หลักศีลห้าท่านก็ให้เว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มกินสุราเมลัย หลักของศีล ทานศีล เนกขัมมะ เนกขัมมะบารมีนี้ก็หมายถึงเรารักษาศีลแปดศีลอุโบสถขึ้นไป หรือว่าเนกขัมมะออกบวช ถือเพศสมณะชีพราหมณ์ เป็นนักบวช เรียกว่าพรากกายออกจาก ฆราวาสญาติโยมถือเพศนักบวช จะเป็นฤาษีสีไพร เป็นอะไรก็ตาม เรียกว่าเนกขัมมะบารมี เป็นผู้ออกจากอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาทุกส่วน เป็นการฝึกฝนอบรมมาหลายภพหลายชาติ จึงจะทำได้สมบูรณ์บริบูรณ์ เรียกว่าเป็นบารมีข้อที่สาม เนกขัมมะบารมีนั้น บารมีข้อที่สี่ ก็ได้แก่ปัญญาบารมี พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านฝึก ฝึกจิตฝึกใจฝึกกายวาจาจิต ให้เกิดปัญญาให้มีปัญญามีผญามีความรู้ความฉลาด ลักแหลม ให้ชื่อว่าปัญญาบารมี ปัญญาบารมีก็มีอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงสุด วิริยะบารมี ฝึกฝนตัวเองให้มีความภาคความเพียร ความพยายาม ไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานอันใดในทางกายก็ต้องมีความภาคความเพียร พูดจาปราศัยอะไรก็ต้องให้อยู่ในความเพียร คิดอ่านอะไรก็ให้อยู่ในความเพียร คำว่าเพียรหมายถึงว่า เพียรละบาป สิ่งใดที่เป็นบาป ก็เพียรละจนละได้ เพียรบำเพ็ญบุญ สิ่งใดดีมีประโยชน์ก็เพียรประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นในทางที่ดี การฝึกจิตตัวเองให้มีความภาคเพียรนี่แหละ จะต้องมีสติ คนเราเวลาทำอะไรนั้นไม่ค่อยได้มักจะไม่ค่อยมีความเพียร ทำแบบสุ่มๆไปทางนั้น ฉะนั้นคำว่าเพียรเนี่ยเพียรละสิ่งที่ไม่ดี เพียรเจริญสิ่งที่ดี หมายถึงความทำอะไรต้อง ต้องมีความ ระมัดระวัง ในสิ่งที่ทำนั้น เพียรหรืออย่างหนึ่งก็ว่าละเอียด ทำงานละเอียดอะไรก็ละเอียดละออเรียกว่าเพียร เพียรละบาปบำเพ็ญบุญ เพียรภาวนาทำอันใดทุกอย่าง ก็ต้องอาศัยความเพียร ความเพียรหมายถึงความหมั่นขยันขันแข็งด้วย ไม่ใช่เกียจค้านท้อถอย คือว่าทำอันใดให้ทำอยู่เสมอเสมอ อย่างว่าการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ จดจำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยความเพียร ถ้าไม่มีความเพียรอะไรก็เกิดขึ้นไม่ได้ ผู้มีความเพียรย่อมพ้นทุกข์ได้ ท่านก็ว่าอย่างนั้นอีก แล้วก็ขันติบารมี ขันติขันติ ความอดความทน อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าคนเรานั้น ตามธรรมดาใจกิเลสคนเรา มันชอบมักง่าย เมื่อโดนอะไรอารมณ์เรื่องราวอันใดเกิดขึ้นเนี่ยมักจะไม่มีความอดทน จิตใจมันหงุดหงิดหวั่นไหวเลิกล้ม ในการทำความดีของตน เพราะขาดความอดความทน ความอดทน ท่านเปรียบอย่างหนึ่งเหมือนสมัยสงคราม สมัยโบราณ ช้าง ช้างเวลามันเข้าสู่สงคราม มนุษย์เอาช้างเป็นพาหนะรบกันสมัยก่อน ช้างนั้นมีความอดทน แม้ลูกศรลูกหน้าไม้ทางข้าศึกจะยิงมาเท่าไรเท่าไรถูกตัว ถ้ายังไม่ถึงขั้นตายช้างจะต้องอดทน เจ็บปวดทุกขเวทนาช้างนั้นก็อดทน ผู้มีความอดทน จะรักษาศีลก็ต้องอาศัยความอดทน จะทำอะไรทุกอย่างถ้ามีความอดความทนแล้ว ก็เป็นไปได้ ถ้าไม่มีความอดทนพอเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขึ้นมา อย่างเราขึ้นที่สูงขึ้นภูเขา ทางขึ้นมาถ้ำผาปล่องอย่างนี้แหละ ถ้าไม่มีความอดทน จิตใจก็ หงุดหงิดขึ้นมาไม่ถึง ถ้ามีความอดความทนเมื่อมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวก็หยุดพัก ตั้งใจอยู่ในใจของตนว่าจะขึ้นให้ได้ ขึ้นไม่ได้ไม่ยอม ตั้งใจนะคือมีความอดความทน ผลที่สุดก็คนแก่คนชราก็ขึ้นมาถึงได้ แม้จะเป็นคนหนุ่มคนเด็กก็ตามถ้าไม่มีความอดทน ไม่ได้พอโดนเข้ามันก็ท้อแท้อ่อนแอ เลิกล้มสิ่งที่ตนจะขึ้นมา ความอดทนนี้ท่านว่าเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ นักปราชญ์ผู้ฉลาดรู้ในทางพุทธศาสนาไม่ว่ายุคใดสมัยใด ต้องมีความอดทน ท่านจึงตรัสว่าความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ความอดทนนี้ต้องสร้างขึ้นทำขึ้นให้เกิดมีในหัวใจของเราทุกคน บารมีเหล่านี้แหละมันเสริมสร้างให้คนเรา บำเพ็ญบุญบารมีให้แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับลำดับ สัจจะบารมี สัจจะคือ มีความจริงใจ เราพูดเราทำอะไรแล้วต้องมีสัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะแล้วก็ จิตใจผู้นั้นก็เลื่อนลอย ไม่มีความจริง สัจจะอธิษฐาน เมื่อทำอะไรต้องตั้งสัตย์ต้องตั้งอธิษฐานใจของตนลงไป อย่างว่าเรานั่งสมาธิภาวนาเรานั่งอยู่ในที่อยู่ที่หลับที่นอนของเรา เราต้องดูสัจจะดูอธิษฐาน ต้องอธิษฐานไว้ ถ้าไม่อย่างนั้น จิตกิเลสต่างๆจิตมารจิตสังขาร มันจะเข้ามาโจมตีไม่ให้ทำ ล่มละลาย เรียกว่า ไม่มีอธิษฐานทำไว้ พระพุทธเจ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้พระองค์อธิษฐานใจ ว่าจะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆการภาวนาครั้งนี้ให้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ยอมตายในที่นั่ง ไม่ต้องลุกไปมาในที่ใดๆนั่นแหละคือว่าพระพุทธเจ้ามีสัจจะมีอธิษฐานใจลงไป แล้วก็ทำให้ได้ตามนั้น ผลที่สุดพระองค์ก็ ลุล่วงไปได้ทุกอย่างทุกประการ แล้วก็เมตตา เมตตาภาวนาภาวนาเมตตา เมตตาคือว่าเมตตาตน มุ่งหวังให้ตนมีความสุข เมตตาสัตว์คือไม่เบียดเบียนสัตว์ ก็เอาอะไรเมตตาก็เอาจิตใจที่ภาวนาอยู่นี่แหละ อุเบกขาอุเบกขานี้เป็น เป็นยอด ยอดบารมี คือใจมนุษย์คนเรานั้น ถ้าไม่มีอุเบกขาไม่มีความวางเฉย เมื่อมีเหตุทุกข์ร้อนอันใดเกิดขึ้น จิตนั้นมันก็จะไหวหวั่นพรั่นพรึง ไม่สามารถจะต้านทานอารมณ์ กิเลสในโลกได้ เพราะจิตมันไปยึดไปถือ ไม่วางอุเบกขาไม่เฉยลงได้การวางเฉยในจิตได้ท่านว่าอุเบกขาจิต เมื่อสิ่งใดมันสุดวิสัยเหลือวิสัยเป็นไปไม่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านวางเฉยได้คือว่าฝึก อุเบกขาจิต ไม่ให้มันมีความทุกข์อกทุกข์ใจเกิดขึ้นวางเฉยลงไปได้ ไม่ให้ใจเดือดร้อนวุ่นวายเรียกว่าอุเบกขาจิต จิตมีความวางเฉยได้ อย่างคนเราเมื่อถึงเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถึงเวลาจะแตกจะดับจะตายจากกันไป ถ้าไม่มีอุเบกขาจิตแล้ว จิตมันก็มีแต่จะไม่ให้ ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยและไม่ให้ไม่ยอมตาย ถ้าเกิดคนไหนคนหนึ่งในคนในครอบครัวเย่าเรือนของบุคคลคนใดคนหนึ่งก็ตาม เกิดแตกเกิดตายขึ้นมา เอาละเพื่อนมนุษย์ที่อยู่นั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็เกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจ จนถึงขั้นร้องไห้น้ำตาไหลแหละ นั่นแหละคือว่าไม่ได้ฝึกหัด อุเบกขา ภาวนาไว้ ถ้ามีอุเบกขาพิจารณาอยู่ว่า สิ่งใดมันสุดวิสัยเหลือวิสัย มันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ต้องให้วางเฉยได้ ถ้าวางเฉยไม่ได้ก็เป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะว่า ปัญญาจะต้องพิจารณาให้ดีเมื่อว่ามันสุดวิสัยเหลือวิสัยเป็นไปไม่ได้ ผู้ปฏิบัติภาวนาก็ต้องรู้จัก ระงับดับความวุ่นวายในใจของตน จะไปให้ดันทุลังไปอย่างเดียวก็ไม่ถูก ต้องมีอุเบกขาจิต หรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เราไม่ต้องการ บุคคลผู้อื่นดุด่าว่าลายป้ายสีให้ ซึ่งคนเราไม่ชอบ ถึงจะไม่ชอบก็ตามจะต้องใช้อุเบกขาจิต ทำใจให้มันเฉยอยู่ได้ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะว่าคนเหล่านั้น ทั้งผู้ติถูกติเตียนนินทาก็ตามหรือผู้มาติเตียนนินทาก็ตาม ต้องกำหนดให้รู้ว่าคนที่ติเตียนนินทาให้แก่ผู้อื่น คนนั้นก็อายุไม่ถึงร้อยปี เขาก็จะต้องตายหนีจากโลกนี้ เราผู้มีหูไม่หนวกไม่ตึง ได้รับเสียงที่คนอื่นเขาติเตียนนินทาตัวเราก็ไม่เลยร้อยปีไปต้องตายภายในร้อยปี เมื่อกำหนดได้อย่างนี้จิตก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อน เพราะว่าปล่อยให้มันตายไปเองไม่ต้องไป ก่อเหตุการณ์อันเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นบาปเป็นอกุศลให้แก่กันและกัน ทำใจของตนให้วางเฉยไว้ แล้วก็ปล่อยให้มันแตกดับตายไปเองไม่มีทุกข์มีโทษ เราก็ตายภายในร้อยปี คนอื่นที่มาติเตียนนินทาเรา ก็ภายในร้อยปีเขาก็ตายต่างคนก็ตายจากกันไป บาปใหม่ก็ไม่เกิดขึ้น เหลืออยู่แต่บาปเก่า ในละถ้าเรามีปัญญาพิจารณาแก้ไขจิตใจภายในก็ไม่เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน แต่ถ้าไม่กำหนดพิจารณาให้ดี เมื่อ ถูกความติเตียนนินทาว่าร้ายให้แก่กัน จิตมันก็ไปยึดไปถือว่าเขาด่าให้เราเขาดูถูกเรา เขาประหัตประหารเราเขาฆ่าฟันลันแทงเรา นี่แหละคือว่าอารมณ์มันไปยึดถือ ถ้าไม่ไปยึดถือแล้วก็ปล่อยวางไว้ตามสภาพนั้นนั้น ยอมรับรู้รับเห็น ไม่ต้องไปแก้ไข เอาร้อยปีเป็นที่ตั้ง สิ่งนั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้เลย มันไม่ถึงร้อยปีพันปีเลยชีวิตคนเรา อะไรอะไรในโลกมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน หลักที่จะแก้ไขจิตใจ กิเลสได้นั้นมันอยู่ที่หลัก จิต สงบตั้งมั่น จิตไม่โลเลหลงไหลไปกับ คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย เป็นจิตตั้งโยในสมาธิภาวนา บริกรรมภาวนา กำหนดธาตุกรรมฐานเป็นอุบายภาวนา กำหนดอสุภกรรมฐานเป็นอุบายภาวนา เมื่อจิตใจ มีความสงบตั้งมั่นไม่หลงไหล ไปตามสิ่งต่างๆแล้วจิตดวงนี้ก็จะ รู้แจ้งรู้จริง รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่ ไม่ใช่รู้ไปอย่างเดียว ไม่ใช่รู้ตามอำนาจความโกรธโลภหลง เป็นความรู้เท่าทัน เป็นความรู้ที่ไม่หวั่นไหว เพราะว่าโลกธรรมแปดประการ ไม่มีใครที่จะ พ้นไปได้ มีหูก็ได้ยินเสียง เสียงที่ได้ยินมันก็มีทั้งเสียงเพราะเสียงไม่เพราะ เสียงสรรเสริญเยินยอก็มี เสียงติเตียนนินทาว่าร้ายให้แก่กันมันก็มี เพราะเรามีหู เพราะเรามีกิเลสอยู่ในหัวใจ แล้วจะไปห้ามสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นมีขึ้น ก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องรู้เท่าทัน ต้องภาวนาไว้ก่อน พิจารณาไว้ก่อน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นมาได้ มันก็ต้องมีเวลาเปลี่ยนแปลง เกิดแล้วมันก็ดับไปเป็นธรรมดา ต้องภาวนาแก้อยู่ในใจนั่นแหละ ที่แก้มันอยู่ที่จิต ถ้าจิตแก้ได้ จิตทำให้หลุดให้พ้นได้ จิตเห็นแจ้งใน ธรรมะปฏิบัติมันก็เลิกได้ละได้ในจิตใจนั้น เมื่อจิตใจปล่อยวางได้เลิกได้ สงบตั้งมั่นได้ จิตมันก็ไม่ไปทุกข์ ไม่ไปเดือดร้อนกับคนกับสัตว์กับวัตถุธาตุทั้งหลาย มันเกิดที่ไหนมันก็ตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งในที่มันเกิดขึ้นมา เมื่อมันหมดเหตุปัจจัยนั่นนั่นมันก็แตกไปดับไปตายไป คนเราก็เรียกว่าตายไปสัตว์ก็ตายไปอะไรต่อมีอะไร ไม่คงที่ จิตของเราถ้าจิตใจสงบตั้งมั่นมันรู้เองเข้าใจเอง โลกผ่านตามันไม่ใช่ผ่านแต่รูปที่สวยสดงดงามถูกต้องกับจิตใจของตัวเองอย่างเดียว ไอ้รูปที่ไม่ต้องการไม่ปรารถนาเห็นแล้วเกิดความเกลียดความชังขึ้นมาก็มีเยอะแยะ มีตาก็ต้องเห็นรูป มีหูก็ต้องได้ยินเสียง เราจะเลือกเอาแต่ชอบใจไม่ได้ เมื่อมันมีขึ้น มันไม่สำคัญในสิ่งที่มันมี มันสำคัญที่ว่า จิตใจ ภาวนาในใจของเรานั่นแหละ มันไปยึดไปถือ ยึดตัวเรา ยึดของเรา ยึดสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ เป็นตัวตนเราเขา อันนั้นแหละมันเป็นทุกข์ ถ้าว่าไม่ไปยึดถือ เสียงมันดังขึ้นมาที่ไหน มันก็ดับไปที่นั่น เสียงใหม่ดังขึ้นมา มันก็ดับไปอีก กลิ่นที่ผ่านเข้าทางจมูก ทางดังทางจมูก มันก็มีทั้ง ส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดี กลิ่นที่เหม็น เรียกว่าไม่ดี กลิ่นที่หอมมันว่าดี สิ่งเหล่านี้แหละ จิตก็จะให้รู้เท่าทัน เพราะธรรมดาจมูก มันมีหน้าที่ดมกลิ่น ถ้ามันผ่านสิ่งใดมันก็ต้องปรากฏได้ดมในสิ่งนั้นนั้น ว่าเหม็นเราไม่ชอบมันก็ได้ดมทุกคน หอมเราชอบมันก็ไม่ค่อยจะมีดอกไม้ของหอม ให้ดม ส่วนมากนั้นของเหม็นนั้นได้ดมอยู่ตลอดเวลา จึงให้ภาวนาให้รู้แจ้งในจิตในใจของตัวเอง แล้วก็จะได้ระงับกิเลสอันมาฟุ้งซ่านรำคาญไปตามกลิ่น ไปตามรสอาหารการบริโภคทางลิ้นทางปาก อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อันสำคัญอยู่ เพราะว่าลิ้นของคนมันไม่มีกระดูก มันชอบแต่รสที่ชอบคอพอใจ ถ้ารสขมฝาดอะไรที่ไม่ถูกจิตถูกใจมันก็ไม่พอใจ อันจิตที่ไม่พอใจเนี่ยมันคือจิตไม่ภาวนาไม่ละกิเลส มันจะเลือกเอาแต่ในสิ่งที่จิตมันชอบ จิตมันไม่ชอบไม่พอมันก็เกลียดชัง ไม่ต้องการไม่ปรารถนา แล้วก็จะมีแต่ทางหลบหลีก ไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง จิตอันนี้มันก็เลยแก้ไม่ตก มันมีแต่จะ ก่อความไม่สงบขึ้นอยู่เสมอ ทีนี้ร่างกายของคนเราที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ จะต้องมีสิ่งที่มากระทบ เย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรที่กระทบมาที่ชอบคอพอใจจิตมันก็ยินดีพอใจ สิ่งที่ไม่ชอบคอพอใจจิตมันก็รังเกียจเกลียดชัง นี่แหละคือว่าจิตนั่นแหละเป็นผู้ ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่สงบตั้งมั่น ไม่ภาวนาให้ดีจิตมันก็มาหลงยึดเอา ต้องการเอาแต่สิ่งที่ตัวเองว่าดีว่าชอบ ไปมามันก็ทำใจให้เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่นั่น เมื่อตาเห็นรูปหูได้ฟังเสียงจมูกได้ดมกลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้ถูกต้องโผฏฐัพพะแล้ว ก็ไปเป็นอารมณ์อยู่ในดวงจิตดวงใจ ถ้าส่วนใดที่มันถูกกระอกกระใจของตนถูกกิเลสของตัวเองก็ว่าดี นิยมชมชอบถ้าไม่ถูกกับกิเลสของตัวก็ว่าไม่ดี ไปเป็นอารมณ์อยู่ในจิต พาให้จิตใจดีใจบ้างเสียใจบ้างอยู่ภายในนั่นเอง ท่านจึงให้แก้ไขโดยวิธีปฏิบัติบูชาภาวนา ทำใจของตนให้สงบตั้งมั่น จนกระทั่งมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น เห็นว่ามันไม่คงที่ไม่ดีไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป จะได้ทำความเพียรละปล่อยวางออกไปให้เหลือแต่ดวงจิตดวงใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ไม่มีความโกรธไม่มีความโลภความหลง ในเมื่ออายตนะทั้งหลายกระทบกระเทือน ใจก็ภาวนาได้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก แนวว่ามีใจตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ ธรรมปฏิบัตินั้นต้องปฏิบัติอยู่เสมอ พิจารณาอยู่ทุกวันคืนเดือนปี ไม่ให้หลงลืม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันพาให้ใจดีขึ้นมาก็ได้ ถ้าไม่รู้เท่าทันมันพาให้จิตใจเสียไป เพราะความไม่รู้แจ้ง ในรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล